เนี่ยต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงชอบตัวนี้แล้วอาร์มถึงจะเลือกที่มารีวิวตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ดูเพราะว่าแต่ก่อนนั้นเนี่ยอาร์มเคยรีวิวไปแล้วเรื่องเกี่ยวกับของเซรั่มหน้าเรียวซึ่งตอนนี้มันมีหลายแบรนด์มากๆแต่พี่รู้สึกว่าชอบและประทับใจมากที่สุดก็คือตัวของ Very MWL ไม่ใช่ว่าเพราะว่าพี่เป็นพิธีกรหรือว่าพี่เป็นพรีเซนเตอร์ของให้เขานะแต่พี่ความรู้สึกว่าตั้งแต่พี่ใช้มาแล้วพี่รู้สึกว่ามันโอเคในเรื่องของการที่ช่วยให้หน้าของเรารู้สึกว่ามันลิฟต์ขึ้นหน้าของเรามันยกกระชับขึ้นซึ่งเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นตัวแพ็กเกจของมันนะฮะเดี๋ยวต้องคอยฟังคลิปนี้ดีๆนะคะเดี๋ยวพี่จะมีบอกว่าน้องซื้อนี้ไปแล้วน้องจะแบบว่ามีสิทธิ์มาร่วมสนุกกับพี่ด้วยนะ แล้วซึ่งจริงๆตัวนี้เรามาพูดถึงสรรพคุณตัวนี้ก่อนว่าทำไมมันถึงทำให้ firm ได้ลักษณะของมันนะฮะอันนี้คือกล่องของมัน ข้างในนะแพ็กเกจมันจะเป็นลักษณะนี้นะฮะก็คือตัวนี้มันจะชื่อว่า Absolute Lifting Hya Serum หรือที่เรียกกันอย่างโด่งดังก็คือเซรั่มแมวดำเซรั่มหน้าเรียววิธีการใช้ก็คือให้เราบีบเซรั่มตัวนี้นะไปที่ตรงฝ่ามือคือลักษณะของมันจะเป็นเนื้อใสๆอย่างนี้ แล้ววิธีนี้ด้วยความที่เจลมันค่อนข้างลื่นมันจึงเหมาะกับการที่เรามาใช้นวดเพื่อยกกระชับใบหน้าสำหรับวิธีการยกกระชับแต่วันนี้พี่แต่งหน้าไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูวิธีการใช้ก็คือให้น้องแต้มไปที่หน้าอย่างนี้นะครับเวลานวดคือน้องค่อยๆยก ขึ้นลูดขึ้นออกอย่างนี้นะมันจะช่วยนะฮะเพื่อทำเป็นประจำอย่างต่อเนื่องประมาณเดือนหนึ่งจะเห็นผลเลยว่าแก้มของน้องมันจะลดลงมันต้องใช้เวลาหน่อยนะเพราะว่าพวกนี้ปลอดภัยไม่เหมือนการฉีดแน่นอนเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องขยันทำทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นไม่เป็นอันตรายแล้วที่สำคัญไม่ทำให้หน้าของเรามันด้วยแล้วที่สำคัญตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวที่เติมความชุ่มชื้นกับผิวทำให้ผิวของเรามันชุ่มชื้นขึ้นสามารถใช้ก่อนแต่งหน้าได้ไม่เป็นอะไรนะฮะแล้วจริงๆแล้วเนี่ย ถามว่ามันจะเรียวได้ประมาณไหนมันก็จะเรียวได้รู้สึกประมาณหนึ่งนะฮะก็คือพวกตรงกล้ามเนื้อเมื่อเราถูกนวดอย่างบ่อยๆแล้วใช้ครีมเนี่ยช่วยมันจะช่วยยก แล้วสามารถเก็บตรงนี้ได้จากเหนียงคออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทาเฉยๆมันอาจจะไม่เห็นผลชัดต้องใช้การนวดช่วยด้วยนะฮะนี่ก็จบไปกับเรื่องเซรั่มหน้าเรียวถามว่าซื้อราคาอยู่ที่ไหนนะคะมันจะอยู่ที่790แต่ต้องเช็คดูว่ามันมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะฮะซึ่ง ถ้าเกิดใครชอบอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็แนะนำว่าเฮ้ยมัน work จริงนะฮะพี่เนี่ยใช้ตั้งแต่จริงๆแล้วพี่เริ่มมาใช้จริงจังเนี่ยก่อนที่พี่จะไปทำพิธีกรของ Very MWL อีกนะแล้วก็ พอรู้สึกใช้แล้วมันก็มันก็ happy ดีแล้วมันก็ไม่ทำให้หน้ามันด้วยนะอย่างวันนี้พี่ก็ใช้อีกอย่างถ้าเกิดคนหน้าแห้งก็ใช้ได้คนหน้ามันก็ใช้ได้นะจ๊ะและทีนี้มาเรื่องของกิจกรรมนะถ้าเกิดใครได้ติดตามรายการของ Very Very TV ก็จะรู้อยู่แล้วนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมให้น้องๆได้มาร่วมสนุกซึ่งกิจกรรมพวกนี้นะฮะอย่างแรกเลยเนี่ยน้องๆจะได้เจอพวกพี่นะฮะ4คนมีใครบ้างมีแรงเมียชีสเค้กออฟฟี่แล้วก็มีพี่เองนะฮะและอีกอย่างหนึ่งน้องๆนะฮะก็จะได้มาร่วมแต่งหน้านะครับเพียงกติกาง่ายๆดังนี้ฟังให้ดีนะจ๊ะให้น้องๆนะถ่ายรูปนะครับผลิตภัณฑ์ของ Very MWL ตัวนี้ Absolute Lifting Serum นะฮะถ่ายรูปยังไงก็ได้อาจจะเป็นอย่างนี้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 ให้มีหน้าน้องคู่กับผลิตภัณฑ์นี้นะฮะแล้วส่งมาทาง Facebook นะฮะของ Very MWL หรือ Very Very TV นะฮะน้อง search ไปก็จะเจอแล้วหลังจากนั้น น้องนะฮะให้บอกเหตุผลตัวเองมาตรงชื่อรูปเลยนะว่า น้องเนี่ยอยากมีข้อบกพร่องตรงไหนที่อยากจะให้พี่แก้ และอยากแต่งหน้าลุคไหน อยากจะแต่งหน้าลุคแมลงเมี่ยงอยากจะแต่งหน้าเป็นพริตตี้อยากจะแต่งหน้าเป็นคนนู้นคนนี้บอกมาเลยนะฮะรับรองว่าพี่จะเลือกนะฮะหนึ่งคนที่ถูกใจเนี่ยมาร่วม makeover กับพี่ได้ออกรายการนะเรียกว่าได้เห็นกันแบบว่าอย่างกว้างขวางและที่สำคัญได้เจอพวกพี่ตัวเป็นๆอย่างใกล้ชิดทั้งวี่ทั้งวันกันเลยนะฮะกิจกรรมอย่างนี้มีเรื่อยๆ แต่ว่าใครอยากได้อยากเรียกว่ามาร่วมสนุกกันเนี่ยอย่าลืมนะมาร่วมกิจกรรมกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะฮะซื้อไหมซื้อหนึ่งนอกจากหน้าเรียวแล้วอะไรจ้ายังได้มาร่วมสนุกกันด้วยแล้วไงเดี๋ยวเจอกันในรายการนะคะอย่าลืมติดตามค่ะว่ารายการติดตามได้ตรงไหนมี Socialcam ด้วยนะฮะ Socialcam ก็คือ very very TV Facebook ก็ very TV ส่วนมันจะมี เว็บไซต์ของผลิตภัณฑ์ก็คือ very MWL นะฮะซึ่ง work เลิศและอย่าลืมนะฮะที่เดี๋ยวเรามาเจอกันนะจ๊ะวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย